สวัสดีค่ะ วันคริสต์มาสนะคะ ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ ก็เป็นวันประสูติของพระเยซูนะคะ ความสำคัญก็มีการเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูนั่นเองค่ะสำหรับการถือปฏิบัตินะคะ ก็จะมีศาสนพิธีในโบสถ์ค่ะ การให้ของขวัญ การรวมตัวของคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็การตกแต่งต่างๆ เชิงสัญลักษณ์ค่ะ เมื่อเอ่ยถึงการประสูติของพระเยซูนะคะ ก็มีความเชื่อที่ได้รับความนิยมกันมานะคะ ว่ากันว่าการประสูติมีขึ้นในคอกม้า ล้อมรอบด้วยสัตว์ในไร่นา สีของคริสต์มาสนะคะ แต่โบราณคือสีเขียวและสีแดงค่ะ ส่วนสีขาว เงินและทองก็ได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของพระโลหิตของพระเยซู ซึ่งทรงหลั่งในการถูกตรึงบนกางเขน สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตนิรันดร์ค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ถูกนำมาประดับตกแต่งค่ะ รวมถึงการใช้กิ่งไม้ไม่ผลัดใบนะคะ แล้วก็การดัดแปลงการบูชาต้นไม้ค่ะ แล้วรูปทรงนะคะก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งว่ากันว่านะคะเป็นสัญลักษณ์ของตรีเอกภาพค่ะ ของประดับตกแต่งอื่นๆนะคะ ก็จะมีระฆัง เทียน อมยิ้ม ไม้เท้า ถุงเท้ายาว พวงหรีดค่ะ และบริเวณท้องถนนนะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยแสงไฟ และธงคริสต์มาสนะคะ บางแห่งก็จะมีดนตรีบรรเลงจากลำโพงนะคะ แล้วก็ตามสถานที่สำคัญก็จะมีต้นคริสต์มาสวางไว้ค่ะ อย่างเช่นใจกลางเมืองนะคะ พื้นที่เดินซื้อของของผู้บริโภคนะคะ ก็มักจะมีต้นคริสต์มาสนะคะ ค่ะวันคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ